โอเคครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Peach Eternal กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้กันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ High Grade Gundam Astray No Name นะครับผม อ่ะ ก็มาลุยกันต่อเลยนะครับ กับกันพลาที่ชนะโหวตอันดับ สี่ จากเมื่อเดือนเมษายนนะครับ เจ้า No Name ตัวนี้นั่นเอง คือจริงๆ อันดับ สี่ เนี่ยมันมีถึง สอง ตัวเลยนะครับ ก็คือเจ้า No Name แล้วก็ซาคุจอนนี่คะแนนมันได้เท่ากันนะครับที่ สี่ คะแนน แต่ว่าผมขอเลือกรีวิวเป็นเจ้า No Name ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งทำรีวิวไปเนี่ยก็คือ Zaku Amazing นะครับ ผมก็เลยอยากจะทำกันพลาจากซีรีส์บิวเหมือนๆกันนะครับ เพื่อความต่อเนื่องนะสำหรับเจ้า No Name ตัวนี้นะครับ บอกเลยทีแรกเนี่ยผมไม่รู้จักมันมาก่อนเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเคยเห็นผ่านๆตาอยู่บ้างนะครับ ว่ามันมาจากกันดั้มภาค Build Diver นะ แต่ที่ตัดสินใจซื้อมาจริงๆเนี่ย เพราะว่าพอผมได้รีวิวเจ้าเซนโกคู Astray ไปนะครับ รู้สึกว่าเออหุ่นตระกูล Astray เนี่ยพอมันมาอยู่ในจักรวาล Build Fighter แล้ว เขาดัดแปลงดีไซน์มันออกมาได้ค่อนข้างสวยน่าสนใจนะครับ ผมก็เลยลองไปหาเจ้า No Name ตัวนี้มาสะสมแล้วก็ทำรีวิวนั่นเอง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Astray No Name ตัวนี้พอต่อเสร็จแล้วมันจะเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยนะครับ โอเค ผมก็ประกอบเจ้า Astray No Name เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการประกอบเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ประกอบได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนตามมาตรฐาน High Grade ทั่วไปเลย เอาจริงตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันประกอบสนุกเลยแหละ เพราะว่าชิ้นส่วนโครงใน detail ตามเกราะของกันพลาตระกูล Astray เนี่ยมันก็มีรูปร่างที่ดูแปลกตากว่ากันพลาทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ รายละเอียดเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะครับ จนตอนประกอบผมก็คิดในใจนะว่าถ้าเกิดทำเจ้า No Name ตัวนี้เนี่ยเป็น Master Grade นะครับ มันจะออกมาสวยและยอดเยี่ยมขนาดไหน ส่วนพลาสติกนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีพลาสติกส่วนใหญ่ค่อนข้างนุ่มนะครับ แต่ก็ยังมีเป็นพวกแผงโครงในสีแดงแล้วก็สีแดงเลือดหมูเนี่ยที่จะยังเป็นพลาสติกแบบแข็งอยู่นะครับ แต่ว่าพอเป็นกรอบสีขาวหรือว่ากรอบผ้าคลุมเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกแบบนุ่มนะครับทำให้การเก็บแผลของตัวนี้ก็จะกลางๆนะมีทั้งสบายแล้วก็แบบเจ็บมือปนๆกัน แล้วก็แผลเกตนะครับ ตัวนี้เนี่ยแผลส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแผลแบบตรงๆทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมี undergate แซมๆอยู่บ้างนะครับ ผมรู้สึกว่าแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งตัวเองนะ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อย แต่ก็ยังดีแหละที่เขายังทำเป็น undergate ให้มาบ้างนะครับ ส่วนสติกเกอร์ก็มีมาให้แปะก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่าแค่พอสมควรนะ ส่วนใหญ่การแปะก็จะเป็น Detail ลวดลายสีทองทองนะครับที่บริเวณน่องทั้งสองข้างของหุ่นนะครับแล้วก็ท้องแขนอ่า ส่วนจุดอื่นก็จะเป็น จุดกลมๆสะท้อนแสงนะครับอยู่ที่บริเวณผ้าคลุมอ่าไม่มีอะไรมากแต่ที่ผมว่าแปะค่อนข้างยุ่งยากเนี่ยก็คือ ไอชิ้นสีน้ำตาลตรงนี้แล้วก็พวกชิ้นสีขาวๆนะครับอย่างสีน้ำตาลเนี่ย มันจะเป็นจุด แปะอยู่ตรงหน้าท้องของหุ่นนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันควรจะแยกสีมาให้นะเพราะว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับอ่ะก็ให้มาแปะเฉยเลยผมก็ไม่แปะแล้วกันไม่ชอบ แล้วก็พวกชิ้นสีขาวนะครับจะเป็นบริเวณผ้าคลุมอ่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ที่แพ็คหลังนะครับอีกชิ้นหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากใช้กระด้าม marker สีขาวนะครับจับแต้มๆสีไปเลยง่ายดี สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับ Gundam Astray No-Name เป็นกันพลาจากภาค Gundam Build Diver นะครับโดยมี Builder ก็คือชิบะสึกะสะชายลึกลับผู้บงการอยู่ในเงามืดโดยการแจกจ่ายสิ่งที่เรียกว่า Break Decal ไปให้แก่เหล่าผู้เล่น จี บี เอ็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กันพลาของตนเองเก่งขึ้นโดยหารู้ไม่เลยว่ามันคือแผนการของชิบะที่จะควบคุมกันพลาเหล่านั้นและใช้มันทำลายโลกของ จี บี เอ็น ให้สิ้นซาก เพราะชิบะมองว่าการ Battle กันพลาในเกมออนไลน์หรือว่าใน จี บี เอ็น เนี่ยมันเป็นแค่ความสนุกแบบปลอมๆนะครับการ Battle กันพลาที่แท้จริงในอุดมคติของเขาจะต้องสู้กันด้วยกันพลาของจริงเท่านั้นพังจริงกระจุยจริง อีกทั้งชิบะยังมี เอส ดี Gundam ของเพื่อนๆอายาเมะเก็บไว้เป็นตัวประกันด้วยนะครับนั่นทำให้ริคุจำใจยอม battle กับชิบะเพื่อชิง เอส ดี Gundam พวกนั้นกลับคืนมาให้ได้ สำหรับตัว Astray No-Name นะครับเป็นกันพลาประจำตัวของชิบะที่ผ่านการ battle ของจริงมาแล้วกว่า สามร้อย ครั้งมีทั้งแพ้บ้างชนะบ้างแต่ชิบะก็ยังคงซ่อมแซมและ custom ให้มันเก่งยิ่งขึ้นอยู่เสมอจนกลายมาเป็น Gundam Astray No-Name อย่างที่พวกเราเห็นในปัจจุบันนะครับผม ซึ่งกันพลาตัวนี้ก็เรียกได้ว่าทรงพลังในทุกๆด้านเลยนะครับเพราะเกราะผ้าคลุมที่เรียกว่า No Name Unit จะสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นอาวุธหรือเกราะป้องกันได้อย่างหลากหลายแถมยังมีระบบ Nitro System ติดตั้งเอาไว้ด้วยพอบวกกับประสบการณ์ Battle อันโชกโชนของชิบะก็ทำให้ Astray No-Name เป็นอีกหนึ่งกันพลาที่เก่งมากๆของภาค Build Diver เลยนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของ detail กันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Gundam Astray No-Name ตัวนี้นะ คือผมนิยามให้มันสั้นๆเลยนะครับว่า แม่งโคตรเท่เลยเจ้าตัวนี้คือแบบ จริงๆอ่ะมันเป็นคำพูดที่ผุดขึ้นมาในใจของผมตั้งแต่ตอนประกอบมันเสร็จแรกๆเลยนะครับว่า มันจะเท่ไปไหนวะ คือแบบทั้งเกราะรูปร่าง detail สีสันต่างๆนานาของมันเนี่ย มันดูสวยลงตัวไปหมดเลยนะครับจนผมรู้สึกว่านี่ กูไปอยู่ที่ไหนมาซะตั้งนานถึงได้พลาดกันพาที่เท่ขนาดนี้นะ อ่ะนี่ก็คือหน้าตาชัดๆของเจ้า Astray No-Name นะครับ หน้าตาดูเท่ดุดันสมกับเป็นกันพลาตัวร้ายมากเลย แล้วก็จริงๆเนี่ยไอ้เขาข้างๆหัวของมันนะครับสองข้างเนี่ยมันจะต้องปิดเข้ามาชิดแบบเป็นตัว วี เลยนะแต่ว่าผมกางมันออกหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้มองเห็นหน้ามันได้แบบชัดๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเขามันจะบัง ซึ่งความดีความชอบในความเท่ของมันเนี่ยก็ต้องยกให้โครงต้นฉบับของมันนะครับที่มาจากหุ่นตระกูล Astray นั่นเองนะที่มีดีไซน์มีรายละเอียดสวยงามมากๆอยู่แล้วนะครับพอจับมา custom เพิ่มนิดๆหน่อยๆแค่นี้เนี่ยมันก็ออกมาเท่ลงตัวมากๆเลยอ่า แล้วก็รู้สึกเจ้า No Name ตัวนี้นะครับมันจะต่อยอดดีไซน์มาจากตัว Load Astray Omega อีกทีหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ว่าพอดูๆแล้วเกราะหลายๆจุดเนี่ย มันก็ดูมีความคล้ายกับตัว Load Astray Omega อยู่นะครับ แต่ถึงผมจะชมมันมาเยอะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกไม่ค่อยพอใจเนี่ยก็คือเกราะผ้าคลุมของมันนะครับ ถ้าเป็นใน Anime ต้นฉบับเนี่ยสีของผ้าคลุมมันจะต้องเป็นสีเทาแก่ๆนะครับค่อนไปทางดำแต่ว่าพอเป็นเวอร์ชั่นกันพลาเนี่ย ผ้าคลุมมันดันเป็นสีเอ่อน้ำตาลสีแดงเลือดหมูแบบนี้ไปไปเฉยเลย <laughs> ก็ เอ่อถ้าเกิดใครใครชอบสีนี้เนี่ยก็โอเคนะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกไม่พอใจเหมือนผมเนี่ยก็คงจะต้องจับไปทำสีเพิ่มนะครับให้มันดูเหมือนใน Anime ต้นฉบับมากขึ้น ส่วนลวดลายร่องตัดเส้นต่างๆนะครับโอ้โหตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะครับตัดเส้นกันโคตรมันเลยนะผมถือว่าเป็นเสน่ห์ของกันพลาตระกูล Astray นะครับที่ชิ้นส่วนโครงในของมันเนี่ยมันจะมีรายละเอียด detail เยอะมากๆสำหรับการตัดเส้นนะโอ้โห คนออกแบบเนี่ยโคตรเก่งเลย โอเคทีนี้มาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับซึ่งในทีแรกเนี่ยผมจะขอถอดกรอบผ้าคลุมแล้วก็เขาสองข้างของมันก่อนนะครับเพราะว่ามันเกะกะทำให้จับขยับได้ลำบากนะ ไหนๆถอดผ้าคลุมแล้วเนี่ยเราก็มาดูรายละเอียดในส่วน ครึ่งตัวฝั่งขวาบ้างนะครับภายใต้ผ้าคลุมเนี่ยว่ามันมี ชุดเกราะดีไซน์หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่าเออเหมือนมันเหมือนมันแยกฝั่งไปเลยว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะต้องติดเกราะแบบเต็มๆนะครับในขณะที่ฝั่งฝั่งขวาเนี่ยมันมีผ้าคลุมมาปิดแล้วฉะนั้นเกราะมันก็เลยไม่ค่อยมีนะครับแต่ผมก็มองว่ามันก็ดูเท่อยู่ดีนะเนี่ย detail ลวดลายต่างๆนานาสวยมากเลยตัวนี้ สำหรับข้อต่อของเจ้า No Name ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น พี ซี แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่แผง พี ซี ของมันโอ้โห โอ้เยอะมากที่เห็นแหว่งๆไปเนี่ยก็คือที่ใช้จริงนะครับรู้สึกว่าแค่ ขาข้างนึงเนี่ยก็ใช้ พี ซี ไปประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นแล้วนะครับรวมเท้าด้วยนะโอ้โห เยอะมากฉะนั้นผมก็จะไม่คาดหวังนะครับว่าข้อต่อของมันเนี่ยมันจะแข็งแรงสักแค่ไหนนะ อ่ะลองขยับเล่นกันเลยนะครับเริ่มจากส่วนหัวเลยหมุนโดยรอบ ปึ๊บ อ่าหมุนได้โอเคเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรมาติดขัดนะ โอเคก้ม เงย เอียงปึ๊บปึ๊บอ่าส่วนหัวก็ถือว่าทำข้อต่อมาแข็งแรงดีเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ไหล่แล้วก็แขนนะครับ เกราะไหล่สามารถเปิดขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ สุดแล้วอ่าโอเค แล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นที่ยึดผ้าคลุมนะครับ เอาเกราะผ้าคลุมเนี่ยมาเสียบเข้าไปตรงนี้นะ มันก็สามารถดันขึ้นดันลงได้ มีความฝืดมากนะครับ จุดนี้ดีเลยอ่าแล้วก็มีเป็น Butterfly Joint นะครับ ซ่อนอยู่ด้วยทำให้สามารถดันไหล่ไปข้างหน้าข้างหลังได้นะ ค่อนข้างลื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็น พี ซี ซะส่วนมากเลยอ่าทั้งไหล่แล้วก็แขนนะ ทีนี้ลองกางแขนปึ๊บอ่ากางได้ประมาณนี้นะครับ สุดแล้วโอเค แล้วก็โคนแขนนะครับ หมุนโดยรอบได้อ่าลื่นเลยอันนี้เนี่ยลื่นไม่แน่นนะครับ ข้างนี้เป็นด้วยหรือเปล่า เทสหน่อยอ่ะข้างนี้ก็พอกัน พี ซี นะพับข้อศอกนะครับปึ๊บอืมเหมือนจะพับได้แค่นี้นะครับ มันติดแล้วนะ ลองข้างนี้สิอ่ะพอกันงอได้แค่นี้เอง ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับผมอ่าแล้วก็มือข้างขวาเนี่ยมันจะเป็นปืนใหญ่นะครับผมอ่าถ้าจะเล่นข้อมือเนี่ยต้องมาเล่นทางด้านซ้ายแทนนะ ข้อมือก็สามารถนี่ดันขึ้นดันลง เอียงไปเอียงมา แล้วก็หมุนได้โดยรอบนะครับปึ๊บข้อมือก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ฝืดอะไรนะ ทีนี้เป็นส่วนลำตัวนะครับลำตัวหมุนปึ๊บอ้าวติดแล้วนะครับ หมุนไปได้แค่นี้นะ หมุนได้ไม่โดยรอบนะครับปึ๊บอ่าติดเหมือนกันโอเค แล้วก็ก้ม ก้มไม่ค่อยได้เลยนะ เงยอ่าเงยได้เยอะอยู่นะครับปึ๊บปึ๊บเอียงโอเค ช่วงลำตัวก็ถือว่าแน่นแน่นดีอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องความยืดหยุ่นในการขยับเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เป็นส่วนกระโปรงนะครับ กระโปรงหน้าก็จะเป็นบอลจอยทั้งสองข้างเลยนะครับ สามารถหมุนขึ้นได้ หมุนลง แล้วก็ขยับเล่น เอียงไปเอียงมาได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยที่เห็นมันมีเกราะสีขาวนะครับ แต่ว่าฝั่งขวาดันไม่มีเนี่ย อันนี้ไม่ได้ทำ part หายแต่อย่างใดนะครับ มันเป็นดีไซน์ของมันนะ อ่ะนี่เปิดปึ๊บปึ๊บโอเค กระโปรงข้างนะครับ สามารถหมุนไปข้างหน้าข้างหลัง เปิดขึ้นได้ ปิดประมาณนี้ แล้วก็กระโปรงหลังไม่สามารถขยับเล่นได้นะครับ เป็นชิ้นล็อกตายมาเลย โอเค ทีนี้ดูส่วนขาบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลย ตรงโคนขาของเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะมีจอยพิเศษนะครับทำให้เราสามารถเอียงโคนขาไปทางซ้ายทางขวาได้พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็สามารถเอียงปึ๊บปึ๊บแบบนี้ได้ ซึ่งผมบอกเลยนะครับ ผมเกลียดไอ้ จุดจุดยึดโคนขาแบบนี้มากๆเลย มันทำให้ตัวหุ่นเนี่ย มันดูโคลงเคลงดูไม่ค่อยมั่นคงอะครับ แถมตัวยึดข้างในเนี่ย มันเป็น พี ซี ซะด้วยนะ โอ้โห ยิ่งแล้วใหญ่เลย ทีนี้ลองขยับขานะครับ เตะขึ้น ปึ๊บ อ่า เตะได้ประมาณนี้นะครับ เตะกลับ ปึ๊บ โอเค ติดกระโปรง กางขา ปึ๊บ อ่า กางได้สูงโอเคอยู่นะครับ พับลง หมุนโดยรอบ ติด ติด โอเค ก็โคนขาเนี่ยรู้สึกว่าแน่นใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังมีความลื่นๆนะ ทีนี้จะลองงอเข่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ตรงด้านหลังหัวเข่าเนี่ย มันจะมีเป็นเกราะสีแดงเลือดหมูซ่อนอยู่อันหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เปิดขึ้นนะครับ เวลาเรางอเข่าเนี่ย ปึ๊บ อ่า เห็นไหม มันจะมาติดกันกับเอ่อตรงจุดนี้นะครับ ขากางเกงมาเนี่ยทำให้งอได้แค่นี้ ฉะนั้นให้เราเปิดเกราะมันขึ้นก่อน นี่แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถพับลงมาชิดได้มากขึ้น อ่า ประมาณนั้น พับกลับ หัวเข่าก็ ก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับ มีความฝืดอยู่ โอเค ทีนี้มาดูเท้านะครับ ตรงเกาะด้านหลังขาเนี่ย มันสามารถเปิดขึ้นเปิดลงได้นะครับ แต่ว่ามีความลื่นๆอยู่นะ อ่า โอเค ตัวเท้าสามารถดันไปข้างหน้า ข้างหลัง พับลง เอียง ปึ๊บ ปึ๊บ หมุน โอ้ หมุนได้โดยรอบเลย เท้าก็ ก็ค่อนข้างลื่นๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลื่นจนดูเป็นปัญหาอะไรมากมายนะ โอเค ทีนี้เป็นจุดขยับตรงผ้าคลุมบ้างนะครับ ซึ่งผ้าคลุมเนี่ยจุดขยับหลักๆของมันนะครับ ก็คือไอ้เจ้าเกราะแหลมๆสองซี่เนี้ย ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ จะขยับเหมือนกันเลย อ่า โดยจุดแรกนะครับ อันนี้จุดแรกนะ ตรงโคนของมันเนี่ยจะมีจุดขยับเป็นสองจังหวะนะครับ แบบนี้ทำให้เราสามารถเอียงโคนของมันซ้ายขวาได้ แล้วก็ตัวเกราะเนี่ยมันก็สามารถพับได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้เอียงไปซ้ายขวา โอเค นั่นคือซี่แรก ส่วนซี่ที่สองนะครับ ก็สามารถเอียงไปมาได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ก็จะมีเป็นจอยสองจังหวะอีกอันนึงซ่อนอยู่นะครับ ทำให้เราสามารถดันมันเข้าไป นี่ลึกๆเลย อ่า หรือว่าจะดันมาข้างหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ข้างล่างของซี่นี้เนี่ยจะมีเป็นเกราะชิ้นเล็กนะครับ ซ่อนอยู่ทำให้เราสามารถพับให้มันออกมายาวมากขึ้นได้ นี่แบบนี้นะครับ พับกลับ อ่ะ หมดแล้ว สรุปนะครับสำหรับข้อต่อของเจ้า Astray No-Name ตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจกับมันเลยนะครับ คือมันมีอยู่หลายจุดที่ดูไม่ค่อยมั่นคงหรือว่าแข็งแรงนะครับ อย่างเช่นบริเวณ Butterfly Joint หัวไหล่หรือว่าตรงเท้าของมัน แล้วก็ที่หนักสุดเลยเนี่ยคือ ไอ้จอยพิเศษที่อยู่ตรงโคนขาของมันนะครับโอ้โหผมเกลียดจอยแบบนี้มากๆเลยนะมันทำให้ภาพรวมของหุ่นเนี่ยมันดูอ่อนแอไปเลย และในแง่ความยืดหยุ่นนะครับตัวนี้ก็ยังดูสู้ตัวอื่นไม่ค่อยได้นะครับอย่างเช่นบริเวณข้อศอกเนี่ยก็สามารถพับแขนได้แค่จังหวะเดียวหรือว่าในส่วนลำตัวก็สามารถเอียงสามารถหมุนหรือว่าก้มมาข้างหน้าได้ค่อนข้างน้อยนะครับ คือใจจริงตัวนี้เนี่ยผมอยากจะให้คะแนนข้อต่อมันที่แค่หกคะแนนนะครับแต่คิดไปคิดมามันก็ ยังมีจุดที่มีความแน่นแข็งแรงโอเคอยู่นะครับ ฉะนั้นคะแนนข้อต่อของเจ้าตัวนี้ผมก็ ใส่ความอวยเข้าไปแล้วกันให้ที่เจ็ดคะแนนแล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับซึ่งเจ้า Astray No-Name ตัวนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับอาวุธที่เราได้มาเนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยคือแบบมีแค่เอฟเฟกต์ beam saber อันนึงแล้วก็ปืนที่แขนขวาของมันแค่นี้หมดแล้วเพราะว่าจุดเด่นที่เหลือทั้งหมดแล้วก็ลูกเล่นเนี่ยมันจะไปอัดแน่นกันอยู่ใน part ผ้าคลุมนั่นเองนะครับ สำหรับอาวุธอย่างแรกนะครับก็คือ gauntlet นั่นเองหรือว่าปลอกแขนนะครับอยู่ที่บริเวณแขนขวาอ่าผมเรียกเล่นๆว่าปืนร็อกแมนนะครับซึ่งไอ้เจ้าปลอกแขนอันนี้เนี่ยมันก็จะมีโหมดใช้งานอยู่สองแบบนะครับก็คือโหมดยิงโจมตีจากระยะไกลนะครับอ่าก็จะยิงเป็น beam ออกมาโจมตีศัตรูนะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด beam saber นี่เราก็เอาเป็นเอฟเฟกต์ beam saber นะครับที่เขาแถมให้มาเนี่ย ติดตั้งเข้าไป เสียบ ปุ๊บอ่าแบบนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ gauntlet beam saber ก็ใช้ฟาดฟันโจมตีศัตรูได้นะครับ อาวุธต่อไปนะครับก็คือ beam saber นะครับผม ไหน beam saber <laughs> มีด้วยเหรอมีครับนี่ beam saber ของมันเนี่ย จะถูกพับเก็บเอาไว้บริเวณแพ็คหลังของมันนะครับไอชิ้นนี้นี่แหละ ก็คือพอ เจ้าโนเนมเนี่ยมันจะใช้สู้นะครับไอตรงนี้มันก็จะพับยืดยาวออกมาแล้วก็ถือโจมตีด้วยแขนซ้ายนะครับใช้ฟาดฟันศัตรูได้ แต่นี่คือจุดที่ผมรู้สึกผิดหวังที่สุดของกันพลาตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้า beam saber ของมันเนี่ยมันเป็นแค่ prop ประกอบติดเอาไว้หลอกๆเฉยๆนะครับไม่สามารถแกะออกมาเล่นได้นะ เฮ้ยนี่แบบ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมเจอกับเหตุเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับก็คือ พอเป็นกันพลาแล้วมันไม่สามารถทำกิมมิคอาวุธออกมาได้ครบเหมือนกับการ์ตูนต้นฉบับเนี่ยเฮ้ย ตลก ฉะนั้นถ้าใครอยากจะเล่น beam saber กับแขนซ้ายนะครับคุณจะต้องไปหาเป็น beam saber อะไหล่ของกันพลาตัวอื่นเนี่ยมาใช้ในการติดตั้งแทนนะครับอย่างอันนี้เนี่ยผมเอามาจาก High Grade Gundam Aerial ของจีนนะครับเอามาเหลาๆด้ามจับของมันให้เล็กลงหน่อยนะครับถึงสามารถ เสียบติดตั้งเข้าไปได้พอดีนะเนี่ยอืม โคตรตลกเลยว่ะแบบผู้ผลิตแม่งไม่เก็บรายละเอียดมาให้ดีจนคนเล่นต้องมา ทำอะไรแบบนี้กันเองเนี่ยไม่โอเคเลย Bandai ส่วนของแถมเหลือๆนะครับก็จะมีเป็นมืออะไหล่มาอีกคู่หนึ่งกับอีกหนึ่งข้างนะครับโดยมือคู่แรกนะครับก็จะเป็นแบบแบมือแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นมือแบบกำ beam saber นะครับซึ่งอีกอีกข้างของมันเนี่ยผมติดตั้งเอาไว้แล้วที่แขนซ้ายนะ นอกจากนี้เราก็ยังมี part เหลือๆบนแผงอีกเพียบเลยนะครับก็เพราะว่าไอ้เจ้า No Name ตัวนี้เนี่ยมันใช้โครงมาจาก High Grade Gundam Astray นั่นเองนะครับนี่ มีสองแผงเลยนะโอ้โห ก็ใครอยากจะเอาไปโมเอาไปดัดแปลงทำอะไรนะครับก็จัดไปได้เลย โอเคเรามาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับซึ่งกิมมิคแรกเลยจะอยู่ที่หัวของเจ้า No Name นะครับให้เราหันหลังปึ๊บ อ่าด้านหลังหัวของมันนะครับก็จะมีเป็น part สีฟ้าๆใสๆนะครับซ่อนอยู่ด้วยนะแล้วก็จะเห็นว่าข้างใน part เนี่ยมันมีเป็นใบหน้าอีกหน้าหนึ่งอยู่ข้างในนะครับผมอ่าเห็นไหมเป็นลูกตาสีเหลืองๆอ่าซึ่งไอใบหน้าอันนี้เนี่ยผมขอไม่เรียกชื่อนะครับเพราะว่าชื่อมันยาวแล้วก็อ่านยากนะแต่พูดง่ายๆเนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนกับ เอ่อเป็นหน้าที่สองใช้ในการแบบมองรอบด้านอ่าเพื่อป้องกันภัยจากด้านหลังนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้ก็มาถึงกิมมิคหลักของกันพลาตัวนี้เลยนะครับมันก็คือเกราะผ้าคลุมหรือว่า No Name Unit นั่นเองนะครับอ่าซึ่งไอ้เจ้าผ้าคลุมอันนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้ถึงสี่แบบเลยนะครับกลายเป็นอาวุธแต่ละอย่างนะอ่าโดยโหมดแรกเนี่ยเรียกว่า D Extension นะครับหรือก็คือ โหมด Basic โหมดผ้าคลุมนะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็ใช้ผ้าคลุมป้องกันการโจมตีของศัตรูได้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก อ่ะนี่ก็คือโหมดที่สองนะครับหรือว่า B Smart Gun นะครับเป็นการพับให้เกราะผ้าคลุมเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับเป็นปืนใหญ่นะครับแล้วก็ประกบเข้าไปกับกันเล็ตที่แขนขวานะครับแล้วก็ยิงโจมตีเป็นบีมอานุภาพสูงโจมตีศัตรูจากระยะไกลนะครับประสิทธิภาพเนี่ยถือว่า รุนแรงมากๆเลย และนี่คือโหมดที่สามนะครับ V Nail Mode หรือก็คือการพับให้กรอบผ้าคลุมเนี่ยมันอยู่ในลักษณะเหมือนกับเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่นะครับใช้ในการ หยิบจับยกวัตถุที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับหรือว่าจะใช้กรงเล็บเนี่ยเข้าไปจับศัตรูแล้วก็บีบให้แหลกคามือเลยก็ได้ แต่ที่มันตลกนะครับก็คือเจ้าโหมดนี้เนี่ยมันไม่ถูกกล่าวถึงในคู่มือแม้แต่น้อยเลยนะครับไม่มีขั้นตอนวิธีการพับอะไรทั้งนั้นเลยแต่ว่าจริงๆการทำเนี่ยไม่ได้ยากนะครับก็แค่ มันมันเหมือนกับโหมดผ้าคลุมแบบแรกแล้วก็กางกรงเล็บออกมาเฉยๆนะครับแค่นี้เนี่ยก็เสร็จแล้วอ่ะ แต่ว่า เวลาจะติดตั้งเนี่ยมันไม่สามารถเสียบติดเข้าไปบริเวณปลายกันเล็ดได้เหมือนในการ์ตูนนะครับจะติดตั้งทำได้แค่ เอามาคลุมไว้เหมือนกับเป็นผ้าคลุมปกติเฉยๆนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่เท่เลยผมชอบแบบนี้มากกว่า ก็นั่นแหละนะครับรู้สึกว่าทีมทำของเล่นกับทีมทำ Anime เนี่ยคงจะไม่ได้คุยกันให้ดีนะครับว่าเจ้าโนเนมเนี่ยมันมีโหมดนี้ด้วยนะก็กลายเป็น คนเล่นเนี่ยไม่สามารถทำกิมมิคนี้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับน่าเสียดาย อ่ะและนี่ก็คือโหมดสุดท้ายนะครับเรียกว่า X Connect Mode หรือว่า Nitro System นะครับเป็นการที่เจ้า No Name เนี่ยพับให้กรอบผ้าคลุมนะครับมันไปอยู่ด้านหลังลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับปีกอ่าแผ่ออกมาแล้วก็ปลดปล่อยเป็นออร่าสีม่วงๆนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของหุ่นให้ไปจนถึงขีดสุดเลยนั่นเองนอกจากนี้นะครับพออยู่ในโหมดนี้เนี่ยกรอบผ้าคลุมด้านหลังนะครับจะสามารถดีดตัวออกมาแล้วก็บินไปโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้นะครับเหมือนกับฟันเนลหรือว่าดรากูนเลยเจ๋งมากๆ โอเคทีนี้พูดถึงความสูงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าโนเนมตัวนี้ความสูงจากเท้าถึงเข่าของมันนะครับไม่รวมฐานนะจะสูงที่ประมาณสิบสามเซนนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาไอ้กรอบผ้าคลุมด้านหลังเป็นปีกเนี่ยแบบที่กำลังใช้ Nitro System นะครับจะสูงที่ ยี่สิบสามเซนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเทียบกับตัวอื่นกันเลย High Grade Sengoku Astray High Grade Star Build Strike High Grade Zaku Amazing High Grade Amazing Strike Freedom High Grade Gundam Double O Diver Arc โอเคทีนี้พูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับแน่นอนความโคตรเท่ของมันนะครับโอ้โหในคลิปนี้เนี่ยผมพูดคำว่าเท่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับคือดีไซน์ของมัน สวยลงตัวถูกใจผมไปซะทุกอย่างเลยนะครับ ใครที่แบบชอบกันพลาสายตัวร้ายดีไซน์โหดๆดุดัน น่าจะถูกใจนะครับเจ้าตัวนี้ ส่วนการประกอบนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ประกอบได้ง่ายมากเลยนะครับ แถมสนุกด้วยนะ ผมใช้เวลาแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือกิมมิคผ้าคลุมของมันนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนโหมดการเล่นได้ถึง สี่ แบบเลยนะครับ เป็นทั้งผ้าคลุม เป็นทั้งกรงเล็บ แล้วก็เป็นปืนใหญ่หรือว่าจะพับเป็นปีกไปไว้ข้างหลังนะครับ เป็น Nitro System โอ้โห คือแบบจัดท่าเล่นกันโคตรมันเลย ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ สำหรับข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของข้อต่อของมันไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะครับ เพราะว่าเป็น พี ซี แทบจะทั้งตัวเลย เวลาคุณจับเล่นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันมีความลื่นๆอยู่ตามชิ้นส่วนนะครับ โดยเฉพาะที่ไหล่แล้วก็ช่วงโคนขา ข้อเสียต่อไปนะครับก็คือสีของกันพลาตัวนี้มันดูจะเพี้ยนไปจากต้นฉบับนะครับ คือไอ้เจ้าโนเนมตัวนี้เนี่ยจริงๆพวก part ที่มันเป็นสีแดงเลือดหมูเนี่ยทั้งผ้าคลุมแล้วก็เกาะตามตัวเนี่ยมันจะต้องเป็นสีออกเทาๆดำๆนะครับตามในการ์ตูนต้นฉบับนะ แต่ว่าพอมันมาอยู่ในรูปแบบกันพลาเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมทีมผู้ผลิตนะครับถึงทำมันมาเป็นเกราะสีแดงเลือดหมูกันซะทั้งหมดเลย คือแบบถ้าใครชอบสีแดงแบบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับใครที่แบบอยากจะได้สีที่มันตรงตามในการ์ตูนเนี่ยก็ต้องลำบากมานั่งทำสีกันอีก และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับ ผมถือว่าเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงที่สุดของกันพลาตัวนี้เลยนะครับ ก็คือกิมมิคบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เหมือนกับในการ์ตูนต้นฉบับนะครับ นั่นก็คือไอ้ดาบ beam saber ที่แพ็คหลังปลอมๆของมันเนี่ยไม่สามารถแกะมาเล่นอะไรได้เลย แล้วก็โหมดกรงเล็บผ้าคลุมนะครับ ที่ไม่สามารถเล่นได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะ แต่ว่าไอ้ผ้าคลุมเนี่ยผมยังพอรับได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นฝรั่งเนี่ยเขาทำเป็นผ้าคลุมแล้วก็เอาฐานใสเนี่ยมาเสียบตูดไว้แล้วใช้ไอ้ gauntlet แขนขวาเนี่ยมาเสียบกันแบบหลอกๆนะครับ ก็ยังพอจะแถไปได้ แต่ไอ้ beam saber เนี่ยมึงบ้าแล้วเล่นอะไรไม่ได้เลย คือแบบมันเป็นของที่โคตรจะ basic ที่ควรจะแถมมาให้กับกันพลาในทุกกล่องนะครับ แต่ว่าพอเป็นเจ้าโนเนมดันไม่ให้มาซะงั้น ใครที่อยากจะเล่น beam saber เล่มนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปโมเองหรือว่าไปหาขโมย part อะไรมาจากกันพลาตัวอื่นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องอ่ะโคตรชุ่ยเลย Bandai สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ High Grade Gundam Astray No-Name ตัวนี้นะครับก็คือ เก้า คะแนนนะครับผมสรุปนะครับสำหรับ High Grade Gundam Astray No-Name ตัวนี้เนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะครับที่มันยังได้ เก้า คะแนนอยู่เนี่ยมาจากความเท่ของมันล้วนๆเลยนะไม่งั้นเนี่ยผมจะให้แค่ แปด แล้ว คือแบบมันก็ดูสมกับเป็นกันพลาตัวร้ายที่ทรงพลังนะครับประกอบก็ง่าย detail รายละเอียดก็เยอะแต่ที่ผมว่าเด็ดที่สุดเลยนะครับก็คือเกราะผ้าคลุมของมันเนี่ยมันมีกิมมิคลูกเล่นการเปลี่ยนโหมดได้ถึง สี่ แบบเลยนะครับจัดท่า pose ได้คุ้มค่ามากๆส่วนข้อเสียหลักๆก็จะเป็นเรื่องของข้อต่อเป็น พี ซี แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับลูกเล่นอาวุธบางอย่างเนี่ยที่ยังไม่สามารถทำได้เหมือนกับในการ์ตูนต้นฉบับนะครับแต่ถึงอย่างนั้นสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามซีรีส์ Build Diver หรือว่าเป็นคนสายเก็บกันพลาตระกูล Astray มาก่อนเนี่ยสำหรับเจ้า Astray No-Name ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นกันพลาที่ ควรหามาสะสมให้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเท่มากๆเลย ส่วนในเรื่องราคานะครับ เจ้า No Name ตัวนี้เนี่ยราคาปกติเดิมๆของมันเลยนะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ผมถือว่าเป็นราคาที่คุ้มกับความเท่และกิมมิคลูกเล่นของมันมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันที่เขาซื้อขายกันในกลุ่มเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจราคานะครับ เพราะว่าไม่เห็นใครมาขายเจ้า No Name เป็นมือหนึ่งตั้งนานแล้วนะ ผมเลยตีว่าประมาณ หนึ่งพัน บวกๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยก็ซื้อมาที่ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆเหมือนกัน ยังพอรับได้นะ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิว High Grade Gundam Astray No-Name ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวตัวต่อๆไปเนี่ย ผมว่าจะทำเป็นพวกโมจีนบ้างนะครับ ไม่ได้ทำโมจีนมานานแล้วนะ คือผมเนี่ยมีตัว Oracle แล้วก็ตัว Sentinel เนี่ยมาดองเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาทำรีวิวสักที ก็ว่าจะเคลียร์พวกตัวนั้นให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วจะมาต่อด้วย Real Grade Zaku Johnny Raiden นะครับ ถ้ายังไงก็ รอติดตามรับชมกันเอาไว้ได้เลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ